สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะก็เป็นคลิป random อัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะตรงนี้แต่หมอเจี๊ยบยังไม่ได้ตั้งหัวข้อเอาไว้ ดังนั้นถือว่าเป็นการสุ่มพลังงานสุ่มเรื่องราวแล้วกันเนาะ ดวงตรงนี้นะคะสามารถดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย ดูได้ทุกราศีเลยนะ ทีนี้มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ถ้าพลังงานตรงนะ คุณก็ดูต่อได้นะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ฟังเพลินๆได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ ใบแรกนะคะ พลังงานของคุณ อัศวินถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ อัศวินถือดาบตรงนี้นะ หนึ่งความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะกำลังมีปัญหา มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะ ราชาถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ เดท ลัคนาราศีพิจิก 10ถ้วย ค่ะตรงนี้ พลังงานของคุณนะคะ ที่แม่หมอเห็นเลยคือหนึ่ง นะ คุณเป็นคนที่ใจเด็ดนะคะใจเด็ดแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ มีเหตุมีผล เป็นคนที่ใช้เหตุผลมาเหนืออารมณ์ความรู้สึก นะคะตรงนี้แล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาด กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำนะ ง่ายๆก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เก่งด้าน การจัดการด้านอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เก่งเรื่องหน้าที่การงานด้วยนะแม่หมอว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพูดคุยกับใครไว้เกี่ยวกับเรื่อง การแต่งงานสร้างครอบครัวสร้างอนาคตด้วยกัน หรือตอนนี้ คุณก็อาจจะอยู่กินกับใครบางคนแล้วก็ได้ ทั้งแต่งงานหรือยังก็ได้เหมือนกันแต่เดทตรงนี้ลัคนาราศีพิจิกนะเดทตรงนี้เป็นไปได้ทั้ง 1 คุณตัดจากใครหรือเปล่า จบความสัมพันธ์กับใครไหม หรือ 2 คุณจบปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกันหรือเปล่า นะตรงนี้ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณเพิ่มก่อนนะ9 ราชาถือเหรียญ ธาตุดินกันพฤษภมังกร The Empress จักรพรรดินีนะคะ คนวันศุกร์ แล้วก็ The Magician คนวันพุธ นะคะ ตรงนี้พลังงานของคุณ คุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นคนใจดี จิตใจดี โอบอ้อมอารี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเก่งนะ แต่ไม่ได้แปลว่า คุณไม่เด็ดขาดหรือไม่กล้าที่จะตัดใครออกไปจากชีวิตนะคะ ถ้าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เขาทำไม่ดีกับคุณหรือ มา toxic ใส่คุณ คุณก็กล้าตัดเขาออกไป นะตรงนี้คุณเป็นคนที่ครบเครื่องด้วยนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคนหนึ่งนะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่กระตือรือร้น อยู่ไม่นิ่งต้องหาอะไรทำนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ หรือช่วงนี้คุณกำลังสนใจในศาสตร์หมอดูดวงการทำนายดวงอยู่ไหม นะตรงนี้ก็ได้ แต่ที่แม่หมอเห็นอีกประเด็นในตรงนี้นะคะ คือ แม่หมอว่าคุณอาจจะเพิ่งตัดจากใครบางคนมานะตรงนี้เห็นไหม มันมีอัศวินถือดาบแล้วก็ The Death ขึ้นมานะ Death คือการจบสิ้น จบสิ้นเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็มี6ดาบนะ คุณเพิ่งตัดความสัมพันธ์จากใครบางคนมา เป็นคนที่คุณอาจจะอยากสร้างอนาคต อยากสร้างครอบครัวด้วยกันกับเขา นะ หรือคุณกับเขาอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ ตั้งใจว่าจะสร้างอนาคตด้วยกัน แต่ยังไปไม่ถึงจุดนั้น ก็ความสัมพันธ์นี้ก็จบสิ้นลงก่อนนะคะตรงนี้แล้วคุณก็พยายามที่จะ move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นนะ แม่หมอว่าคุณนิ่งนะตรงนี้ ตอนนี้คุณนิ่งนะ ถ้าไม่คุณนิ่งก็เป็นเขานิ่งก็ได้ พลังงานของคุณนะ ขออภัยนะคะ ถ้าหากมีเสียงอะไรแทรกนะ ทีนี้มาดู พลังงานฝั่งคนที่มีประเด็นกับคุณกันนะคะ พลังงานของเขานะ อ๋อ อัศวินถือเหรียญ คนคนนี้นะคะ เหมือนว่าเขาจะนิ่งเงียบไปในช่วงนี้นะ เขานิ่งเงียบเขาหายไป นะ คุณนิ่ง คนคนนี้ก็นิ่งเหมือนกัน สี่ไม้เท้า ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความสำเร็จ การเฉลิมฉลอง อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขาก็ได้ หรือระหว่างคุณกับเขาคือมีการวางแผนการ มีการ คิดที่จะสร้างครอบครัวแต่งงานด้วยกันนะ เกือบจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ได้ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ สื่อถึงว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้เขากำลังไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ นะ เขาอาจจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าตรงนี้นะคะ เห็นไหม มีไม้เท้าที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับคนสองคนนี้นะ เหมือนมีคนเข้ามาเสี้ยมมาสอดเข้ามาวุ่นวาย นะ อาจจะเป็นคนครอบครัวฝั่งเขาหรือครอบครัวฝั่งคุณก็ได้ หรือคนคนนี้เขาต้องการเอาชนะคุณไหมคะนะ เขานิ่งและเขาก็คิดที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เพื่อเอาชนะคุณก็ได้นะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะ ไม่ยอมคน The Star นะคะ ลัคนาราศีกุมนะ ตรงนี้คนคนนี้นะ เป็นคนที่เป็นคนโดดเด่นเป็นคนหน้าตาดีนะคะ ทำงานภายใต้แสงสี ทำงานที่ต้องใช้หน้าตา หรือมีคนเข้าหา มีคนติดต่อเขาเยอะก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีกลุ่มเพื่อนฝูง Facebook Instagram มีคนติดตามเขาเยอะก็ได้เหมือนกันนะ สี่ดาบ สภาวะนี้มันนิ่งนะคะ มันนิ่งเงียบ The Sun มาตรงนี้ ออกมา2ใบเลยนะคะ แม่หมอว่าคนคนนี้เขามีความโดดเด่นนะ เขาเป็นคนที่มีความโดดเด่น ดึงดูดคนอื่นนะ หรือเขาทำอาชีพที่มันต้องใช้หน้าตา ต้องอาชีพที่ต้องให้คนติดตามเขาเยอะๆก็ได้ สองไม้เท้า เขาไปดีลกับใครหรือเปล่า หรือตอนนี้คนคนนี้เขากำลังวางแผนอะไรหรือเปล่านะ เขากำลังคิดที่จะ ติดต่อสื่อสารอะไรมาหาคุณไหม วางแผนการอะไรทำนองนี้ไว้ไหม หรือเขาไปดีลกับใครเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องจบลงนะ คนคนนี้นะคะเป็นคนลัคนาราศีกุม คนวันอาทิตย์แล้วก็ ธาตุดินกันพฤษภมังกรได้นะคะ ตรงนี้ แม่หมอบอกเลยนะคะว่าจากพลังงานของคนคนนี้นะมันเหมือนว่าพอคุณนิ่งไปพอความรักความสัมพันธ์มีปัญหานะระหว่างคุณกับเขาที่แม่หมอเห็นคืออาจจะตัดจบจากกันแล้วหรือเป็นเรื่องของปัญหาหรือเปล่า ตรงนี้ก็ได้ แต่ในพลังงานของเขานะคะที่แน่ๆคือคนคนนี้เห็นคุณนิ่งไปเขาก็นิ่งไปนะนิ่งเงียบไป เหมือนเขาจะคิดที่จะไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นคน โดดเด่น เป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกก็ได้นะ แต่ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขก็ได้ตรงนี้นะ เพราะว่ามันมี นิ่งเงียบไปทั้งที่ปัญหาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข นะตรงนี้พลังงานของเขานะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงแล้ว ยัง คบหากันอยู่ไหม หรือ ตัดขาดจากกันแล้วนะตรงนี้ หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น เจ็ดไม้เท้าโอ้ตอนนี้บล็อกกันไปแล้วนะคะนะบล็อกกันไปแล้ว หนึ่งไม้เท้าตรงนี้อาจเป็นไปได้ว่าทั้งคุณและเขาต่างฝ่ายต่างก็กำลังไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตของตัวเอง เจ็ดไม้เท้าตรงนี้นะคะคือการปิดกั้นการบล็อกกันนะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บล็อกอีกฝ่ายเอาไว้นะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ถ้าไม่บล็อกทางสื่อโซเชียลออนไลน์ก็บล็อกทางจิตใจตรงนี้นะคะ The Fool The Fool ตรงนี้นะคะมันเหมือน สภาวะสบายๆสภาวะที่เป็นอิสระ ถ้ามองในแง่ดีก็คือสภาวะตรงนี้นะคะเหมือนว่าแบบคนที่ไม่ต้องมีพันธะอะไร สี่ดาบโอ้นิ่ง ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นิ่ง นิ่งนิ่งมากนิ่งกันมากเลยอะทั้งคุณทั้งเขา10ดาบโอ้ มีคนที่ทุกข์ใจเสียใจมากนะคะ ทุกข์ใจมากๆเสียใจมากๆ เด็กถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะเด็กถือดาบตรงนี้นะหนึ่ง กำลังชั่งใจกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะ ทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สองมีใครบางคนกำลังส่องใครบางคนอยู่แอบส่องแอบมอง นะคะ The Magician แม่หมอว่า น่าจะเป็นคุณนะที่ตัดจบจากคนคนนี้ไปแล้ว เพราะว่าทั้งไพ่เดทแล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบนะขึ้นที่คุณแม่หมอว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายตัดจบจากเขานะคนคนนี้อาจจะไปดีลกับใครเอาไว้อาจจะเป็นคนในสายงานเดียวกันกับเขาก็ได้นะ The Magician ตรงนี้นะคะคือการอยากวนกลับไปในความรักความสัมพันธ์เห็นไหมเครื่องหมาย Infinity การวนเวียนกลับไป เป็นไปได้ไหมว่าความรักระหว่างคุณกับเขาคือวนเวียนกันกลับไปอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้ว หรือมีใครที่แอบส่องแล้วก็ต้องการที่จะวนกลับไป10ถ้วยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีคนที่ ต้องการที่จะ สร้างครอบครัวสร้างอนาคตไปด้วยกันนะระหว่างคุณกับเขานะคะแม่หมอว่า นะอาจจะอยู่กินด้วยกันแล้วก็ได้แต่งงานกันแล้วก็ได้หรือคิดที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วอะนะ อัศวินดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะแต่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันเหมือนมีการตัดกันเกิดขึ้นแล้วอะนะ เด็กถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แต่ว่ายังมีคนที่อยากวนกลับไปนะคนที่อยากวนกลับไปแล้วก็อยากกลับไปง้อไปขอคืนดีนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สองเหรียญโอ้ แม่หมอบอกเลยนะคะทั้งสองเหรียญและ โดยปกตินะสองเหรียญใบนี้ก็จะเป็นเครื่องหมาย infinity เหมือนกัน นะขึ้นสองใบเลยคืออยากย้อนกลับไปมากๆสามไม้เท้า ที่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องจบลงแม่หมอว่ามันเป็นเรื่องของการไปดีลกับใครแล้วก็ไปดึงใครคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์น่าจะเป็นฝั่งเขา น่าจะเป็นเขาที่ไปดึงใครเข้ามานะตรงนี้แต่ว่าตอนนี้นะมันดูเหมือนว่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะที่ อยากย้อนอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อาจจะ แอบส่องแอบมอง ส่งข้อความไปหาแล้วแหละนะส่งข้อความไปหาแล้วแต่ว่ายังถูกบล็อกยังถูกปิดกั้นอยู่ ตรงนี้มีคนที่ทุกข์ใจแล้วก็ เสียใจ มากๆนะ ที่ยังไม่สามารถติดต่อที่ทำได้แค่รอตรงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่แม่หมอเห็นนะ ทีนี้นะคะมาส่องความรู้สึกของเขากันนะ ส่องความรู้สึกของคนคนนี้กันว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณแล้วตอนนี้เดทลัคนาราศีพิจิก สองเหรียญ The Magician คนวันพุธนะคะ ราชินีถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโอ้ความรู้สึกของเขาชัดมาก คนคนนี้นะ สิ่งที่คนคนนี้อยากจบคือปัญหานะคะ อยากจบ ความรู้สึกแย่ๆระหว่างกัน นะอยากจบความรู้สึกแย่ๆอยากจบความเสียใจ แล้วก็อยากจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคุณเห็นไหมคะเห็นดอกไม้สีขาวตรงนี้ไหม นะ เขาไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์แต่เขาอยากจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ อยากย้อนกลับมาหาคุณนะคะอยากกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คนคนนี้นะรู้สึก เขารู้สึกนึกถึงคุณคุณที่แสนดี เขาคิดถึงคุณที่แสนดีของเขานะเขาอยากวนกลับเข้ามาอยากมาง้อมาขอคืนดีคุณ The Tower Temperance The Tower นะคะคนวันอังคาร Temperance ลัคนาราศีธนู10ถ้วยโอ้ สี่ไม้เท้า ใต้สำรับนะคะเป็น The Star ตรงนี้ คนคนนี้อยากจบ เรื่องความรู้สึกแย่ๆ จบปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเรานะ จบอะไรก็ตามนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ทำให้คุณรู้สึก ไม่ไว้ใจเขา ทำให้คุณตัดขาดเขา สิ่งที่เขาเคยทำ เขาอยากจบเรื่องแบบนั้น ทำนองว่าอยากลืมอดีตแล้วก็มาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันใหม่นะ เขาอยากหวนกลับมา อยากย้อนกลับมาหาคุณนะ ความรู้สึกของคนคนนี้ คุณที่แสนดี ที่จริงใจ ที่ซื่อสัตย์ต่อเขา นะเขาอยากมาง้อคุณมากๆนะเห็นไหมคะ The Tower คนคนนี้รู้สึกสูญเสีย รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันไม่ทันตั้งตัว เขาไม่คิดว่าคุณจะใจเด็ด อาจจะตัดเขาได้เร็วขนาดนี้นะ คนคนนี้เขาเลยอยากกลับมา Temperance นะคะ เขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากกลับมาแก้ไขตัวเองนะ อยากกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณเห็นไหมคะ10ไม้เท้า4ไม้เท้านะ ความวาดฝันเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ด้วยกัน อนาคตที่เราอยากจะสร้างด้วยกัน เขาอยากกลับมาอยู่จุดนี้ เห็นไหมเขามีความหวังมากๆนะ เขายังมีความหวังอยู่ ยังอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดำเนินต่อ ตรงนี้ ความรู้สึกของเขานะ ทีนี้มาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ สัก4ใบ ข้อความจากเขาถึงคุณ โอ้รักนะตัวเอง นะเขารักคุณนะ ตอนนี้เขาเสียใจมากนะ เขารักคุณแล้วเขาก็เสียใจมากนะที่คุณตัดไปจากเขาในสิ่งที่เขาทำเอาไว้กับคุณเห็นไหมเขารู้สึกสูญเสียมากๆนะ เขาผิดหวังมากนะคะผิดหวังทั้งตัวเองแล้วก็ รู้สึกเสียใจรู้สึกสูญเสียการเสียคุณไปทำให้คนคนนี้เสียใจมากผิดหวังมากนะคะเขายังรักคุณอยู่นะ ยังอยากย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะเห็นไหมข้างล่างเป็นขอโทษเขาอยากขอโทษอยากขอโอกาส นะ อยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้ง นะตรงนี้อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าหากตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ95 Tarotด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ